อีสานนะครับอีสานแท้ๆเลยนะครับเอาละครับดูครับอย่ากระพริบตานะครับ โอ้ย เฮ้ยอะไร เอา นั่นอีกคนก็ยังอีกคนก็เห็นเอายังไม่ทั่วถึงครับโอเคครับอีกครั้งครับเอาครั้งแรกก็อยู่รอดปลอดภัยกันดีครับมาดูว่าครั้งที่สองครับว่าครับจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ครับครั้งแรกครับดีนะครับที่คุณหมอเรายังมีความไวอยู่ครับช้าเมื่อไหร่ครับเสร็จจระเข้เมื่อนั้นครับ นี่นะครับคุณหมอเราสอนท่านก็ไม่มีเวทมนต์คาถาครับมีอยู่อย่างเดียวครับความไวเท่านั้นครับที่จะอยู่รอดจากคมเขี้ยวของฉลอนครับ บางท่านอาจจะคิดว่าไม้เอาไว้ทำอะไร ไล่มนต์ไล่คาถาหรือเปล่าไม่มีนะครับไม่มีครับอันนี้เรื่องจริงครับไม่มีครับเล่นกันจริงนะครับเจ็บกันจริงครับสตันก็ไม่ต้องนะครับตัวแสดงแทนก็ไม่เอาครับเล่นกันอย่างนี้เลยครับ เอาละครับดูครับอีกครั้งนะครับอย่ากระพริบตากันเชิญครับท่านไหนมีกล้องวิดีโอครับเตรียมกดชัตเตอร์ได้เลยครับไม่ใช่กดชักโครกนะครับชัตเตอร์ครับ เอา เอาละครับดูครับอย่ากระพริบตากันเชียวครับที่คุณหมอจับหางไว้อย่างนี้ครับเพื่ออะไรครับไม่ให้จระเข้ครับกระโดดใส่เพื่อนที่อยู่ข้างหน้ากันครับเอาละครับดูครับอย่ากระพริบตาครับ นั่นเห็นไหมดูหรือไม่ดูระวังให้ดีๆคุณหมอระลึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วว่าคุณหมอเอ้ย อ้าวเฮ้ยยัดเข้าไปดิเร็วๆ อ้าวไปไหน ใช่ว่าเปลี่ยนกันบ้างเลยเฮ้ยไปถ้ายังไม่เห็นยุเพื่อนนี่นะไปเร็วๆจับหางแล้วเอาลุกเร็วเอาทำหน้างงใช่ดิคิวตัวเองบ้าง ลุกนั่นแหละครับครับคุณหมอรันกันดีกว่าว่าหมอรันครับใจจะรอดปลอดภัยกันหรือไม่ครับสุดยอดครับคุณหมอท่านนี้ครับสุดยอดครับเล่นจระเข้ยังเล่นตุ๊กแกครับคุณหมอเราบอกว่าครับเกาคางนิดเกาคางหน่อยนะครับก็เชื่องเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เพิ่งจะยออยู่จบ วิ่งหน้าตั้งเลยเดี๋ยวไม่เอาอะไรเลย เพิ่งจะไอ้ รันช่วยได้เบรกมือจับหางรันโดดกดคอเลย เอาละอะไรขึ้นมาใหม่อะไรขึ้นมาใหม่ นี่นะครับจระเข้เราไม่ค่อยยอมกันนะครับแต่คุณหมอเราไม่ละความพยายามนะครับความสุขของทุกท่านนะครับคืองานของพวกเราครับเรามีแบบนี้กันทุกๆวันครับไม่มีวันหยุดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์วันหยุดนะครับตะเลิกวันพ่อวันแม่เราไม่หยุดครับมีกันทุกๆวันนะครับถึงเจ็บจะป่วยยังไงก็ต้องมาเล่นกันให้ดูกันให้ได้นะครับ อ้าวระวังนะคุณหมอห่างจระเข้นะครับ ดื้อครับจระเข้ตัวนี้ครับมีชื่อว่าเจ้าโปเตโต้ครับดื้อครับดื้อดุเลยครับ ดุหรือไม่ดุสังเกตนะครับเห็นเล็กๆนี้ครับเล็กพริกขี้หนูนะครับเล็กก็เล็กจระเข้นะครับไม่ใช่เล็กตุ๊กแกนะครับ อ้าวไม่ค่อยยอมกันแล้วครับ แต่คุณหมอเราต้องสอนครับว่าไม่ละความพยายามครับแต่ละฉากแต่ละตอนครับต้องใจเย็นๆครับใจร้อนกันไม่ได้ครับผิดพลาดขึ้นมาครับมีหวังอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของคุณหมอเราขาดออกมาก็ได้เลยครับจระเข้นะครับโดยตามธรรมชาติของจระเข้ครับถ้ามันได้กัดครับมันจะหมุนตัวนะครับจระเข้มันมีฟันนะครับแต่มันเคี้ยวไม่ได้นะครับมันจะใช้ด้วยวิธีการครับกัดแล้วก็ขย้ำครับสะบัดสะบัดนะครับแล้วหมุนตัวครับเพื่อให้เหยื่อนั้นฉีกขาดนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆเลื่อนลงทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วครับ อันดับแรกน่าจะเป็นมือนี่แหละครับก่อนเลยอันดับต่อไปน่าจะเป็นขาแล้วก็ศีรษะอะไรประมาณนี้แหละ เอาละครับมาดูครับอีกครั้งนึงครับ อะไร100เหรอ อ๋อเอานึกว่า100อีกครั้งนึงแล้วเอาอีกครั้งนึงครับ นี่ครับ ไม่ขยับได้เห็นไหม นิ่งแล้วไม่กัดได้เห็นไหมไปเข้าไปข้างหน้าเลย โอเคครับ ดูนะครับอย่ากระพริบตานะครับ เอาไปนั่นนะครับลีลาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันเลยครับเร็วๆ
ไปย่าน นี่ถ่ายรูปให้แม่แม่ ไปได้แล้ว
เอา มันไม่ดังเมื่อกี้เลย หมดพอดี เอาโอเคเอาขออีกแล้ว100ขออีกแล้วขอพอจัง
เฮ้ยปังปีตา
ดูนะครับ เอาไปเลยเดี๋ยวได้แล้วเมื่อกี้รถจริงเอาใหม่ นั่นเห็นไหมครับผมมันบอกว่า จระเข้ยังมีความเคารพอยู่ครับบอกว่าครับผมยัดเข้ามาเร็วๆว่างั้นจะมัมเลยนะ เอาเฮ้ยจับหางง่ายจังเฮ้ย อ้าวอ้าวเข้าตังฝั่งนี้เฮ้ยอ้าวงงเฮ้ยจะไปไหนอ้าวเฮ้ย เฮ้ยแบ่งกันมั่งดิเฮ้ย อยู่ด้วยกันรักกันเราต้องแบ่งกันดิ นั่นยังมีน้ำใจอยู่อ้าวเร็กอ้าวคนละครึ่งเอาไปเอาให้หมดเลยเอาไปข้างหน้าเอาปล่อยหางแล้วคราวนี้จับหางได้เปรียบครับจะคุ้มไหมครับเราเนี่ยเอามองหาอะไรอีก เฮ้ยเลือกแล้วเหรอ เลือกจับหางดีกว่า100เอาไปจะคุ้มไหมครับ100กับมือข้างครับไม่เป็นไรครับมีตั้งสองข้างครับขาดออกไปข้างนึงคงไม่เป็นไรหรอกตังค์ตั้ง100เนี่ย ดูครับดูครับคราวนี้ของจริงครับอย่ากระพริบตากันเฉียวนะครับ นี่นะครับเราลึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วครับคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองตัดสินใจนำศีรษะยัดเข้าไป เอ้ย เนี่ยดูนี่ก่อน ยังอยู่ครบไหมอ้าวครบอ้าวไม่นานรอดเว้ยเอาสุดยอดตรงคุณหมอทั้งสองท่านเลยครับ อยู่รอดปลอดภัยกันดีครับ แต่ยังไม่จบครับการแสดงของเราครับเริ่มตื่นเต้นขึ้นไปเรื่อยๆครับ ฉากต่อไปนะครับคุณหมอจะขึ้นไปนอนบนหลังของจระเข้ตัวใหญ่ตัวโตเลยครับเอาละครับท่านใดเป็นของแบงค์นี่ครับนี่นะครับเจ้าของแบงค์นี่นะครับอย่าลืมอธิษฐานนะครับคุณหมอเราก็จะนำแบงค์นะครับทุกใบนี่นะครับเอาเข้าไปเก็บในปากของจระเข้เช่นนี้นะครับเพื่อทำการสะเดาะเคราะห์สรางให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเพราะว่าจระเข้นี่ครับเป็นสัตว์โบราณโบราณครับเป็นสัตว์มีตำนานครับดังเช่นที่ว่าชลวันกับไกลทองครับเป็นสัตว์มีเขี้ยวมีคมด้วยนะครับสามารถนะครับปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวท่านก็ได้นะครับอ้าวแล้วถ้าใดเป็นของแบงก์ก็อย่าลืม